เอาเอา
นี่ของเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านสุรชัยเนี่ย
เนี่ย เออสุรชัยคุณให้ฉัน
นี่ของเจ้าเจ้าละร้อยที่เที่ยงแท้เนี่ยของของสองอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
เอ่อน้อยขาดเท่าไหร่น้อย ขาด อ่ะ มานี่ดิมานี่
เฮ้ยไปไหนตองวะ
แจกเลยเหรอ
แจกบัตรข้าวสารตรงไหน
เขาแจกบัตรข้าวสารตรงไหนเด็กมาถาม
เขาให้เฉพาะผู้ยากไร้อะหนูมาจากไหนถ่ายวิดีโอหน่อย
ก็เนี่ยกำลังถ่ายอยู่
อ่ะหนูมาจากไหน
แจกลุงทำทุเรียนแจก
มามามา โซนมาหนูมีนากี่ไร่
ไม่มีจ้ะ
เอ้ยนับ นับเฉพาะเรามาให้พี่เลย
หนูไม่ได้มาลงทะเบียนหรอกคะ
หนู
อ่าเสร็จจาก
เสร็จจากพิธี
อ๋อ
พิธี
ได้ข่าวเลยมา
พิธีสองโมงถึงเก้าโมง
เออโอเคหนูไม่ได้มาลงทะเบียนไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเขาแจ้งมานานแล้วป้าก็ไม่รู้ป้าก็มาแจกเหมือนกัน
ขอขอยืมหน่อย ขอขอยืมไม้หน่อย
หนูมากับยายสองคน
กราบเรียนเชิญ มหาต้อย ท่านด็อกเตอร์นะคะ
อ่ะเดี๋ยวถามเขานะ เดี๋ยวถามเขา
เอ่อเชิญที่ประรำพิธีค่ะ ขอเชิญกราบ เรียนเชิญกราบ